สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโอ Manit Sukmanee นะครับในรายวิชาดนตรีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนลองสังเกตดูว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ครูโอเล่นดนตรีตั้งหลายชนิดนะครับ เป็นเครื่องประเภทดีดสีตีหรือเป่าอันนี้ความรู้ในสมัยป .4 เลยนะและความรู้ในป .5 ของเราที่จะต้องเรียนในเทอมนี้ปีการศึกษานี้นักเรียนต้องมาช่วยตอบครูทีว่าเครื่องดนตรีที่เล่นเมื่อสักครู่นี้ เป็นเครื่อง ดำเนินทำนองหรือเครื่องประกอบจังหวะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
เครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะการใช้งานและเสียงที่แตกต่างกัน รวมทั้งมีวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกัน จึงทำให้ดนตรีมีความไพเราะ นุ่มนวล เครื่องดนตรีแต่ละชนิดมีการบรรเลงต่างกันไปตามลักษณะของเครื่องดนตรีดังนี้ 1. เครื่องประกอบจังหวะ และ 2. เครื่องดำเนินทำนอง การบรรเลงดนตรีไทยด้วยเครื่องประกอบจังหวะหรือเรียกว่าเครื่องกำกับจังหวะก็ได้ เป็นการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงต่ำไม่ถึง7เสียง เครื่องดนตรีที่ทำหน้าที่บรรเลงประกอบจังหวะมีดังนี้ ฉิ่ง ฉิ่งใช้ตีกำกับจังหวะในวงปี่พาทย์ วงเครื่องสาย และวงมโหรี มีลักษณะการตีตามจังหวะช้าเร็วของทำนองเพลง ตัวฉิ่งทำมาจากโลหะประเภททองเหลือง มีเสียงฉิ่งและเสียงฉับแหลมสูงดังกังวานครับ ฉาบ ฉาบใช้ตีกำกับจังหวะที่ใช้ในวงดนตรีไทยมีอยู่2ชนิดคือ ฉาบใหญ่และฉาบเล็ก ฉาบใหญ่มักนิยมใช้ประกอบจังหวะในวงปี่พาทย์ ส่วนฉาบเล็กมักนิยมบรรเลงหยอกล้อกับเสียงฉิ่ง ใช้ประกอบจังหวะในดนตรีไทยได้ทุกประเภท ลักษณะการตีเหมือนฉาบใหญ่ ให้ความรู้สึกสนุกสนาน เครื่องประกอบจังหวะประเภทถัดไปนะครับ เป็นเครื่องประกอบจังหวะที่ขึงด้วยหนัง นะครับ ได้แก่กลองทั้งหลายนะครับ ชนิดแรกที่เรามาเรียนรู้กันเลยก็คือตะโพนนะครับ ตะโพนใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับในวงปี่พาทย์ มักใช้ตีควบคู่กับกลองทัด นอกจากนี้นักดนตรีไทยยังถือเอาเป็นเครื่องแทนองค์พระปรคนทัพนะครับ พระปรคนทัพนี่ก็ถือว่าเป็น ครูบรมครูนะครับ ถือว่าเป็นเทวดาทางดนตรีไทยนะ เป็นเทวดาที่เกี่ยวข้องกับ กลองนะครับ เครื่องปี่พาทย์ เครื่องตี เครื่องเป่านะครับ ซึ่งได้รับความเคารพนับถือว่าเป็นครูใหญ่ทางดนตรี ตะโพนจึงเป็นเครื่องประกอบจังหวะที่สำคัญที่สุดเครื่องหนึ่ง กลองทัด กลองทัดใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับในวงปี่พาทย์ มักใช้ตีควบคู่กับตะโพน นิยมใช้ประกอบจังหวะในการบรรเลงเพลงประกอบการแสดงโขนละคร โทนรำมนา โทนรำมนาใช้ตีจังหวะหน้าทับในวงมโหรีและวงเครื่องสาย โทนจะตีคู่กับรำมนา จึงนิยมเรียกว่าโทนรำมนา มีวิธีการตีสองชนิดคือ วิธีการตีแบบแยกคน คือโทน1คน รำมนา1คน และวิธีการตีคนเดียว กรับ กรับใช้ตีกำกับจังหวะ แบ่งตามลักษณะเป็น3ชนิด คือ กรับคู่ กรับพวง และกรับเสภา ในปัจจุบันมีนักดนตรีนำกรับที่ทำเลียนแบบกรับเสภา ซึ่งมีลักษณะเป็นกรับแท่งสี่เหลี่ยมไม่นูน มาใช้ตีควบคู่ไปกับฉิ่ง เช่น ในจังหวะฉิ่ง ฉับ ฉิ่ง ฉับ กรับจะตีเฉพาะจังหวะที่ลงเสียงฉับเท่านั้น ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องดำเนินทำนองครับ การบรรเลงทำนองเพลงจะใช้เครื่องดนตรีที่ใช้สำหรับดำเนินทำนอง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงต่ำเรียงลำดับกันมากกว่า7เสียง เครื่องดนตรีที่ใช้สำหรับการบรรเลงทำนองมีดังนี้ ระนาดเอก ระนาดเอกใช้ตีดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีนำของวงปี่พาทย์ ในการเริ่มบรรเลงเพลงหรือเปลี่ยนเพลง จะยึดแนวของระนาดเอกเป็นหลัก นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องดนตรีหลักในการนำไปบรรเลงผสมวงอีกด้วย ระนาดทุ้ม ระนาดทุ้มใช้ตีดำเนินทำนองในการบรรเลงวงปี่พาทย์ทั่วไป มีวิธีบรรเลงที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากระนาดเอก คือ ไม่ได้ยึดการบรรเลงคู่แปดเป็นหลัก มีการดำเนินทำนองหยอกล้อขัดกับระนาดเอก ทำให้เกิดความสนุกสนานน่าฟังยิ่งขึ้น ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่ใช้ตีดำเนินทำนองในการบรรเลงวงปี่พาทย์ มีหน้าที่ดำเนินเนื้อร้องหรือเนื้อเพลงเพื่อให้เป็นหลักของวง ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงเล็กใช้ตีดำเนินทำนองในการบรรเลงวงปี่พาทย์ วงมโหรี มีหน้าที่สอดแทรกทำนองเสียงสูงไปกับฆ้องวงใหญ่ ปี่ใน ปี่นอก ปี่ในใช้เป่าดำเนินทำนองในการบรรเลงวงปี่พาทย์ มีบทบาทในการเป็นผู้นำขึ้นเพลงร่วมกับระนาดเอกในการนำวง ส่วนปี่นอก ลักษณะการบรรเลงจะคอยสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูงคู่กันกับปี่ใน ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยเพียงออ และขลุ่ยอู้ ขลุ่ยหลีบใช้เป่าดำเนินทำนอง มีเสียงแหลมสูง ใช้เป่าคู่กันกับขลุ่ยเพียงออในวงเครื่องสายเครื่องคู่ ขลุ่ยเพียงออใช้เป่าดำเนินทำนอง และเป็นหลักเทียบเสียงในวงเครื่องสาย ขลุ่ยอู้เป็นขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีเสียงทุ้มนุ่มนวล นิยมเป่าในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ จะเข้ จะเข้ใช้ดีดดำเนินทำนองในการบรรเลงวงเครื่องสายและวงมโหรี มีหน้าที่ดำเนินทำนองเก็บแทรกแซงไปกับทำนองเพลงบ้าง รัวให้เป็นเสียงยาวอย่างกรอบ้าง และกระทุ้งสอดให้เกิดความสนุกสนานในการทำนองเพลงบ้าง ซึ่งบรรเลงได้ทั้งหมู่ ผสมวง และบรรเลงเดี่ยวก็ได้ ซอด้วง ซออู้ ซอด้วงใช้สีดำเนินทำนองในการบรรเลงวงเครื่องสายและวงมโหรี มีหน้าที่เป็นผู้นำวงและเป็นหลักในการดำเนินทำนองเพลงในวงเครื่องสาย ซออู้ใช้สีดำเนินทำนองในการบรรเลงร่วมในวงเครื่องสาย วงมโหรี วงปี่พาทย์ไม้นวม และวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ มีหน้าที่หยอกล้อยั่วเย้าไปกับทำนองเพลง กระตุ้นอารมณ์ให้เกิดความสนุกสนาน ซอสามสาย ซอสามสายใช้สีดำเนินทำนองในการบรรเลงวงมโหรี มีหน้าที่คลอเสียงผู้ขับร้อง และบรรเลงร่วมกันในวง นอกจากนี้ยังมีซอสามสายขนาดเล็ก เรียกว่าซอสามสายหลีบ ใช้สีดำเนินทำนองในการบรรเลงวงมโหรี มีหน้าที่บรรเลงคลอร่วมในวง และสอดแทรกทำนองเพลงเสียงสูงคู่กันกับซอสามสาย สรุปความรู้ เครื่องประกอบจังหวะเล่นเป็นโน้ตไม่ได้ และเครื่องดำเนินทำนองเล่นเป็นโน้ตได้ เอาละครับนักเรียน หลังจากที่เราได้รับชมวิดีโอและคำบรรยายประกอบภาพเครื่องดนตรีเมื่อสักครู่นะครับ เราก็จะมีการทดสอบกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำสมุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตีตารางออกเป็น2ช่องนะครับ เป็นช่องของเครื่องประกอบจังหวะช่องหนึ่งแล้วก็เครื่องดำเนินทำนองช่องหนึ่งนะครับ ในภาพนี้ก็จะมีเครื่องดนตรีทั้งหมด 8 เครื่อง 8 ชนิดด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนตอบให้ครูทีซิว่าเครื่องดนตรีชนิดไหนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะและเครื่องดำเนินทำนองนะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปงานนี้นะครับ ส่งเข้ามาในไลน์ผู้ปกครองให้คุณครูตรวจทีนะจ๊ะ เอาละสำหรับการเรียนรู้วิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ